สวัสดีครับ <coughs> พบกับช่องเบิร์ดพาหาปลา and Fishing ครับ วันนี้ก็กลับมาที่คลองท่าสารอีกเช่นเคย หลังจากไม่ได้มานานแล้ว คลองท่าสาร ไม่ได้มาหลายเดือนแล้วนะ วันนี้ก็หวังว่าจะมาเล่นสวายซะหน่อย พอดี ให้คนไปซื้อขนมปัง แล้วก็ไม่เอามาให้ สั่งไว้ตั้งแต่เมื่อวาน วันนี้ก็ยังไม่เอามาให้อีก ตังก็ให้ไปแล้ว ก็เลยไม่ได้ขนมปังมาฟาร์มเฮาส์ ว่าทำไมถึงไม่ไปซื้อเอง คือผมไม่รู้ครับร้านไหนมันมี ร้านแถวที่ผมอยู่มันไม่มี ผมไปดูมาหมดแล้วมันไม่มี เอาเป็นว่าวันนี้ก็ ตกแค่ลำขนมปังแล้วก็ ลูกยอ น้ำหมักลูกยอ ขวดสุดท้าย วันนี้เอามาลงแค่สี่คันครับ ดูบรรยากาศก่อน ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวปรับกล้องนิดนึง บรรยากาศวันนี้เอามาลงสี่คันพ่อเอามาห้าคันเลยสปิวคันหนึ่ง พอดีเห็นมันมีปลา น่าจะเป็นปลาหมอว่าไม่รู้ขึ้นตรงนี้ เดี๋ยวจะเอามาตก เอาเป็นผลพลอยได้แล้วกัน เพื่อรอหน้าดิน น้ำก็ค่อนข้างจะเยอะนะ ก็กะจะเล่นปลาสวายแหละ เพราะปีที่แล้วก็เคยได้ปลาสวายตรงนี้ เสียดายดันในคนที่สั่งให้ซื้อขนมปังดันไม่เอามาให้ หลอกยังผี เดี๋ยวเรารับชมกันต่อดีกว่าครับว่า วันนี้จะมีตัวไหม จากงวดที่แล้วที่ผมไปแม่น้ำมาก็แห้ว เรามาดูงวดนี้จะมีตัวไหม ตามรับชมกันครับ ฝนมาอีกแล้ว แดดออกได้แป๊บเดียว ฝนมามืดเลย จะได้ตกไหมเนี่ย เดี๋ยวเรามาลองลุ้นกันดูครับกับน้ำแรงๆขุ่นๆ อาจจะมีคนถามว่าเออมาคลองท่าสารแล้วทำไมต้องมาแต่ตรงนี้ มาแต่ใต้ต้นไทรใต้ต้นไทร ตอบง่ายๆเลยครับมันล่ม แล้วมันก็ดูออกจะเป็นส่วนตัวส่วนตัวหน่อย เพราะมันเป็นเกาะยื่นลงไปในน้ำนี่ครับ มันเป็นเกาะแบบนี้ยื่นออกมาในน้ำมันก็จะดูล่มๆหน่อย ส่วนปลา ก็ต้องรอลุ้นอีกทีนะครับเพราะ แต่ละครั้งแต่ละทีเวลาเรามาหมายเดียวกันที่เดียวกันแต่ปลากินไม่เหมือนกัน บางครั้งกินบางครั้งไม่กิน อย่างที่ผมเคยบอกสมัยผมที่ยังไม่ทำ YouTube ผมมาตกตรงเนี้ย ไม่ได้นั่งเลย วัดอย่างเดียวเลย แต่พอเริ่มทำ YouTube ปลาก็เริ่มน้อยลงน้อยลงแล้ว ตามกันต่อดีกว่า สักสิบโมงเช้าก็จะกลับแล้ว กว่าจะถึงบ้านอีกนี่ขับรถมาก็เกือบชั่วโมง กว่าจะมาเตรียมอะไรเตรียมอะไรเสร็จนี่ตอนนี้แปดโมงครึ่งแล้ว เดี๋ยวสักสิบโมงหน่อยๆก็จะกลับแล้ว ดูว่าวันนี้จะได้กับข้าวไปกินไหม โอ้โหกินแล้วกินแล้ว พูดยังไม่ทันจบเลยครับ กำลังแต้มแรกก็มาแล้ว เบ็ดคันนี้ไม่มีตะกั่วนะครับ นอกนั้นมีตะกั่วหมดเลยมีคันเดียวที่ไม่มีตะกั่ว ลองดูว่าปลามันจะกินแบบไหน ไกลมั่งไกลมั่งมีตะกั่วมั่งไม่มีมั่ง ปลากระมังแต้มแรกครับ นี่มองโม้ไม่ทันจบเลย ตามกันต่อครับนี่เปิดมาได้สวยเพิ่งจะโยนไปเมื่อกี้นี่เอง ได้มีสองครับปลากระมังตัวนี้ไซส์สวยเลย ไซส์สี่นิ้วห้านิ้วนั่นน่ะ ไซส์ใช้ได้ ตามมาติดๆครับ ไซส์ดีเลยนะตัวนี้ นี่กิน คันที่มีตะกั่ว ตามกันต่อครับว่าผลงานจะเป็นยังไงกับเวลาสองชั่วโมงนิดๆเราลองตกสปิว ไส้เดือน ตรงท้องร่องนี่แหละ รอหน้าดิน มีตัวเปล่าไม่รู้เห็นฮุบอยู่นะ แต่ไม่รู้มันจะกินเบ็ดหรือเปล่า กินตอดมีตอดอยู่ ระแวงข้างหลังด้วยข้างหลังไม่ได้ติดกระดิ่งแต่เปิดหน้าลอกไว้ทุกคันแหละ แต่ไม่ได้ใส่กระดิ่งสักคันเลย กระดิ่งยิ่งใช้ก็ยิ่งซื้อก็ยิ่งหายหมด นี่ไงมาแล้วหนึ่ง ปลาหมอปลาหมอ เอาเอา ทำน้ำจิ้มได้เฮ้ยไม่ได้ทำน้ำจิ้มเนี่ยจะกินกับน้ำพริก มีน้ำพริกอยู่แล้วแต่ยังไม่มีกับแก้ม ตอนนี้ <coughs> เป็นเวลาเก้าโมงแล้ว เดี๋ยวขอเปลี่ยนเหยื่อชุดแรกก่อนดีกว่า รู้สึกว่าน้ำมันจะแรงมากเลย น่าจะหมดแล้วแหละเหยื่อ เดี๋ยวขอเปลี่ยนเหยื่อสักครู่นะครับ เปลี่ยนเหยื่อปลากินเบ็ด แน่ตัวเมื่อกี้ไม่อยู่ ปล่อยให้มันดึงนานไปหน่อยมัวแต่วิ่งมาเปิดกล้องพอดีพักกล้องนะ กลัวแบตมันจะไม่พอ ไม่เป็นไร ยังมีเวลาอีกชั่วโมงกว่าๆ ตามมาต่อครับเดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อก่อน นี่ ตอดสามคันเลยแล้วก็เงียบ มีตอดอีกแล้วตอดแล้วก็หยุดตอดแล้วก็หยุด ตัวที่สามนี่ได้ยากมากเลย นานแล้วนะเนี่ยตัวที่สามโอ้โหสวะ งามแล้วไง มีสวะเข้ามาเรื่อยๆนะ เหมือนเขาตัดแล้วก็ปล่อยมันลอยมา สวะหรือผักตบชวา ที่บ้านผมเรียกสวะ เรียกซะภาษาญี่ปุ่นนะ มาแล้วครับแต้มที่สามของหน้าดิน โหแต้มที่สามมายากมากเลย แต่ก็ได้ไซส์สวยอยู่ครับ ได้กับข้าวแน่นอนผมวันนี้ ทอดกับน้ำพริกกะปิ ได้แน่นอน แต้มที่สามแต้มที่สามของหน้าดิน แต่ก็มาช้าหน่อยแต้มนี้ มันตอดนะแต่มันไม่ติด มันจริงๆมันก็ตอดทุกคันแหละแต่มันไม่มันไม่ดึงมันตอดตึ๊ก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 แล้วมันก็หยุด คันนี้ดึงเลยก็ ครับแต้มที่สาม โอ้ไซส์สวยเลย ปลากระมังตัวที่สี่ครับไซส์สวยเลยตัวนี้ ดึงลอกปี๊ดปี๊ดปี๊ดเลยเปิดเบ็ดไว้อ่อนอยู่ ครับ ปลากระมังไซส์สวยเลย ใช้ได้เลยไซส์แบบนี้ ตามกันต่อครับ ได้เรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามเบิร์ดพาหาปลา and Fishing ครับ วันนี้ก็ ก็ถือว่ามีแต้มอยู่นะครับได้มากระมังสี่ ปลาหมอหนึ่ง เท่ากับห้าแต้มก็พอได้กับข้าวครับ ก็ อากาศมันปิดนะครับฝนมันกำลังจะตกอีกแล้วเนี่ย ปลามันก็เลยเงียบน้ำก็แรง ผมก็ต้องรีบกลับบ้านก่อนอยู่คนเดียวเลยตอนนี้ก็ลำบากนิดนึงเรื่องกับข้าวกับปลา ต้องมาหากินเองนี่แหละ ดีอย่างนึง เสียอย่างนึง เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเก็บเบ็ดกลับบ้านก่อนดีกว่าครับต้องไปทำกับข้าวอีกแล้วไหนจะของไอ้เจ้าตัวนี้อีกเนี่ย โอ้ ยังไม่ได้ทำกับข้าวให้มันเลย เดี๋ยวผมต้อง กลับก่อนนะครับ ส่วนคลิปหน้าก็อย่างที่บอกครับจะไปบ่อแปดแปด ดอนพุทรา อำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐมเดี๋ยวคลิปหน้าไปครับ ไม่รู้ว่าจะได้ตัวหรือเปล่า เห็นเขาว่าก็เคี่ยวอยู่เหมือนกัน อันนี้ก่อนครับฝนตกแล้วได้ยินเสียงฝนมาแล้ว